มาเกมต่อมานะฮะ ลงมาเล่นโซโล่บ้างครับ แต่จริงๆแล้วเจตนาผมเนี่ย คือจะเข้ามาผ่าน quest ตรงเกาะนั้นเท่านั้นเองครับ ที่มาเล่นโซโล่เกมนี้นะ ตั้งใจเข้ามาผ่าน quest อย่างเดียวครับ ทั้งๆที่ไม่ได้เอา Battle Pass นะ ก็อย่างที่บอกนะครับ คือไม่ได้เอา Battle Pass แล้วก็ไม่รู้จะเก็บ เอ็กซ์ พี ไปเพื่ออะไรอีกนะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับลองเคลียร์ไอ้ไอ้ที่มันเป็นอีกหน้าหนึ่งอ่ะ อยากจะลองทำดูให้ผ่านดูแล้วมันจะเป็นยังไง คือเรียนรู้ระบบไว้ก่อนนะ เผื่อไม่รู้ซีซั่นต่อๆไปอาจจะต้องซื้อขึ้นมาแล้วก็ต้องรู้อยู่ดีว่า คือเราจะได้รู้ไงว่าต้องทำอะไรยังไง ต้องมีประสบการณ์มาก่อนอะไรอย่างงี้ เนี่ยเขาบอกว่ามาลงที่เกาะ นี้
You may have noticed the big guy's new statue.
challenge ก็จะขึ้นมาใช่ไหม ผมก็ไปทำ
No comment, by the way, but they definitely hired someone on discount.
นี้นะครับ
I need you to figure out who keeps vandalizing it. I suspect loopers. Specifically, the big banana guys. Thank you. Very thoughtful for angling this camera at banana height.
สไลด์ฝึกสไลด์ไป เลย
Oh man, look at that juicy lens flare.
level up ครับ แต่ถามว่าน้องทีเจบอกพี่เลเวลไปไกลแล้วอะไรอย่างงี้เฮ้ยผมบอกตรงไม่ได้สนใจเลเวลจริงๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้เอา Battle Pass ไง พอเราไม่ได้เอาเนี่ย ถึงแม้ คือเลเวลขึ้นไปมันก็ไม่ดีใจอ่ะ กูไม่ได้เอาอะไรอยู่แล้วครับ มันไม่ได้อะไรอ่ะ คือเวลาที่เรารู้สึกว่าทำไปก็เท่านั้น มันก็อย่างนั้นแหละ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ยังเหมือนกับเปิดหน้า Battle Pass สายฟรีได้อยู่นะ เอา V-Buck หนึ่งร้อย V-Buck สายฟรีได้อยู่ มันจะมีแค่สามร้อย V-Buck เท่านั้นเองครับ แต่ถามว่าผมตั้งใจเอามากไหม ก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นครับ ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำ คือมันไปถึงก็ดีครับ โอ้ถ้าเกิดเล่นไปถึงเลเวลร้อยแล้ว กูจะไม่ซื้อ Battle Pass เหรอ โหถ้าถึงร้อยนี่ก็ซื้ออยู่ดีนะครับไอซีซั่นเอเลี่ยนเนี่ยผมก็เล่นเกินร้อยไปแล้วนะ แต่มันเหมือนกับผมก็ไม่ซื้ออยู่ดี เพราะตอนนั้นคือตั้งใจจะหยุดจริงๆอะนะ แล้วถ้าเกิดซื้อตอนนั้นแล้วผมก็คิดอยู่ว่าผมก็คงทำ challenge ซูเปอร์แมนไม่ทัน อะไรแบบเนี้ย ขี้เกียจ ไม่เอาก็คือไม่เอา แต่ว่าก็เล่นไปถึงเลเวลร้อยอะคิดดูเลย เกินร้อยไปแล้วด้วยครับ นั้นยังเป็นระบบเก่า แต่ระบบใหม่นี่คือผมไม่ไม่แน่ใจก็เลยไม่ไม่อยากคาดหวังครับ สรุปว่าไม่เอาก็คือไม่เอานั่นแหละ คือไม่ไม่ซื้อนะครับ ไม่ซื้อก็คือไม่ซื้อ คือมี skin สวยๆ มากพอแล้วครับ ความคิดผมนะ คือแค่ที่มีอยู่เนี่ย มันก็ใช้ไม่หมดแล้วครับ แล้วเวลาเราเล่นเราไม่ได้ใส่ทุกตัวอยู่แล้วครับ มันมีเยอะเกินไปละ มันก็มี skin ที่ผมชอบมากอยู่แล้ว แล้วเวลาใส่วนๆ มักจะไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาเพิ่มมาอีกทำไม Battle Pass อย่างเงี้ย มีเยอะไปแล้วครับ ก็ช่างมันแล้วกัน เล่นในลักษณะแบบ แบบ free to play นะ คือเล่นสายฟรีสบายใจสุดครับ ไม่ต้องคาดหวัง progress อะไรทั้งนั้นครับ ผมถึงได้บอกว่าถ้าย้อนเวลาได้ผมคงไม่เติมเยอะขนาดนี้ ไม่เติมซื้อไอของใน Item Shop ด้วยซ้ำครับ ผมจะเติมแค่แบบ ซื้อแค่ Battle Pass ก็พอละ แล้วเอา skin Battle Pass มาใช้เนี่ยแหละ แต่พอ เติมเข้าไปซื้อ Item Shop ของใน Item Shop มา เราก็รู้สึกว่า skin ใน Item Shop มันมีค่ามากกว่าอยู่แล้วครับ เราพยายามแทบตายในการเอา skin จาก Battle Pass มาก็จริง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใส่ สังเกตปะไม่ได้ใส่เลยครับ เพราะเรารู้สึกว่า skin จาก Item Shop มันมีค่ามากกว่า เพราะเราใช้เงินจริงซื้อ แต่ในขณะที่ Battle Pass ก็ใช้เงินจริงเติมเหมือนกันก็จริง แต่ว่ามัน มันคุณค่ามันรู้สึกว่ามันด้อยกว่า <laughs> ทั้งที่บาง skin มันก็สวยนะ คือถ้าผมบอกว่าถ้าผมไม่ได้ซื้อ skin ใน Item Shop เลยนะ ผมก็จะมองว่า skin ใน Battle Pass สวยครับ มันก็เพราะเรามีอยู่แค่นี้เราก็จะใส่แค่นี้ skin ที่ผมสวมใส่อยู่นี่ก็คือมาจากซีซั่นเจ็ดนะครับ Battle Pass แต่ผมชอบนะ คือตอนนั้นอ่ะผมไม่ได้ซื้อ skin ใน Item Shop ไง ตอนนั้นอ่ะยังไม่ค่อยมีนะครับ แล้วผมซื้อ Battle Pass ซีซั่นเจ็ดเป็นซีซั่นแรก ก็เลยแบบก็ใส่ skin นี้แหละ คือจริงๆซื้อตั้งแต่ซีซั่นหก ซื้อ ซื้อตั้งแต่ซีซั่นหกครับ แต่ว่าซีซั่นหกไม่อยากจะนับ เพราะว่ามันซื้อในวันวันสุดท้ายที่เขาเปลี่ยนซีซั่นพอดีครับผมก็ตอนนั้นผมไม่ค่อยรู้เรื่อง มันก็เลยเป็นข้อผิดพลาดไปครับ เสียดายเงินนะ เสียดาย V-Bucks นะครับ แต่มันพลาดไปแล้ว มันเอาคืนไม่ได้ครับ ก็เลยแบบก้มหน้าก้มตา เสียใจไปวันหนึ่งแล้วก็ วันต่อมาก็มาซื้อ Battle Pass ซีซั่นต่อไปครับ ลุยต่อ ก็เริ่มต้นที่ซีซั่นเจ็ด ก็เลยจะเห็นว่าผมมี skin ของซีซั่นหกอยู่ <laughs> คนนี่เนี่ยถ้าลักษณะนี้คือคนครับนั่งหลบแล้วกิน โดนมึงโดน แต่เอาจริงๆนะถ้าเกิดเราเล่นแล้วแบบไม่ได้คาดหวัง จะต้องเป็นแชมป์มันสนุกนะ มันจะมีความสนุกอยู่ครับ คือแบบมันจะจบตรงไหนก็ได้ครับเราไม่ได้เครียดเราแค่ลุยลุยปะทะไปเรื่อยๆ อ้าวเป็นคนที่เป็น bounty ด้วยเว้ย แปลกมากเลย คือผมไม่ได้คาดหวังเลยไม่รู้เรื่องเลยนะว่าไอ้คนนี้คือ bounty นะครับ เนี่ยอย่างเกมเนี้ยผมรู้สึกไม่ค่อยกดดันเพราะอะไร ก็เราตั้งใจเข้ามาแค่ทำ quest ครับแต่ว่าอยู่ให้จบเกมเท่านั้นเอง เราไม่ไม่ได้ทำอะไร ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อด้วย ก็เลยเหมือนกับงั้นก็ลุยให้มันจบเกมไปครับ ก็ไม่คิดอีกเหมือนกันนั่นแหละว่าเกมนี้จะเป็นแชมป์ครับ ใครจะไปคิดอ่ะ เข้ามาใครจะไปคิดครับ ลงมาทำ quest แล้วก็เล่นไปให้มันจบเท่านั้นเองครับ ไปไกลได้มากที่สุดเท่าไหนเท่านั้น ก็ยิงลุยๆไปเรื่อยๆ ความรู้สึกแบบเนี้ย เวลาคิดแบบเนี้ยมันสนุกนะ มันก็สนุกแบบชิวๆอ่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเสน่ห์ของ Battle ไอเสน่ห์ของ Battle Royale นะ มันไม่จำเป็นจะต้องจบแชมป์แล้วถึงจะ happy ได้ครับ มันระหว่างที่ลุยเนี่ยแหละมันตื่นเต้นมันสนุก อันนี้คือทฤษฎีนะ ทฤษฎีที่ผมเข้าใจมาตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเล่น แต่ว่าพอเล่นเล่นไปแล้ว มันเหมือนกับความมุ่งมุ่งหวังมันก็เปลี่ยนไปอ่ะ แน่นอนอยู่แล้ว เราต้องเล่นเพื่อเป็นแชมป์ครับ <laughs> มันยาก มันยาก คือถ้าเล่น ถ้าจะมุ่งหวังจะต้องเป็นแชมป์แล้วถึงจะ happy มันก็ มันก็จะเหมือนกับงั้นส่วนมากคุณก็มีแต่ความทุกข์นะสิ ใช่ปะโอ้โห ร้อยคนเอาแค่หนึ่งคนนี่มันยากนะ ต้องเป็นหนึ่งในร้อยนะครับ สูงเหนือกว่าผู้อื่นเขาแล้วยิ่งมาตัวคนเดียวด้วย มันก็ต้องอาศัยฝีมือตัวเองล้วนๆน่ะใช่ป่ะ มันหวังพึ่งใครไม่ได้นะครับ ต้องเอาตัวให้รอดด้วยตัวเองอ่ะ มันก็เครียดอยู่พอสมควร ไม่ใช่แบบหวังเพื่อนลุย แต่พอช่วงหลังๆผมไปเล่น squad แล้วมันก็เบื่อเหมือนกันนะ คือความรู้สึกเราเจอแต่ผู้เล่นที่มันแบบเห็นแก่ตัวคิดแปลกๆอะไรของมันไม่รู้อ่ะ ไปในทิศทางที่มันเป็นผู้นำไม่ได้อะครับ แล้วฝีมือก็อ่อนๆ คือหวังพึ่งไม่ได้เลยครับ ก็เลยรู้สึกว่าบางทีลงมาเล่นโซโล่มันมีอิสระของตัวเองไง ถึงแม้เราจะต้องลุยคนเดียวก็ก็จริงนะ แต่ว่าเราก็ได้ไปหรือตัดสินใจคิดตัดสินใจด้วยตัวเราคนเดียวอ่ะ อยากไปไหนก็ไปครับ อยากจะหลบตรงไหนก็หลบ ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องรอไปชุบใครหรือเพื่อนเข้าปะทะแล้วเราไม่เข้าอะไร ผมจะมีความรู้สึกแบบเนี้ย บางทีเบื่อคนมากกว่าครับ ลงโซโล่นี่แหละ ก็ไม่ต้องเป็นมิตรกับใครเลย ยิงแม่งทุกคนเลย เราคนเดียวตัวคนเดียว แต่หลายๆเกมอ่ะเขาเน้น squad กันนะ อย่าง Apex Legends นะเขาก็เล่น squad กันนะครับ คือเรียกว่าถ้าเกิดเป็นคนที่เบื่อสังคมก็ก็ยากอยู่ที่จะ เล่นเกม Apex ได้ก็ผมคนหนึ่งที่เหมือนไม่ได้เล่น Apex ต่อก็เพราะแบบนี้นะครับเบื่อ เธอถ้าเราไม่มีเพื่อนหรือว่ามีทีมมีปาร์ตี้ที่เล่นเป็นประจำนะมันจะเล่นได้ไม่นานครับ มันจะต้องมีคนเล่นด้วยแบบเป็นเพื่อนแล้วเล่นด้วยกันเป็นประจำอ่ะ นั่นน่ะมันถึงจะอยากเล่น คือมันต้องมีทีมอ่ะถ้าไป random ผู้เล่นอยู่บ่อยๆนะโอ้โหมันน่าเบื่อครับมันเจอคนที่เห็นแก่ตัวเยอะคือไอคนที่เก่งๆพอมันเห็นเราเป็น noob เป็นน้องใหม่เข้ามา มันก็จะไม่อยากเล่นด้วยครับมันออกเลยนะ มันออกจากเกมทันทีเลยอะเวลาที่เข้ามาในล็อบบี้ก่อนจะล่อนลงอะมันเห็นมันเห็นโปรไฟล์แล้วแล้วแบบโอ้ยน้องใหม่ว่ะอย่างนี้ไม่ถึงแชมป์แน่เลยมันออกเลยครับ โอ้ไอเวน อย่างนี้ก็มีครับ คือมันจะต้องเหมือนกับร่วมกับทีมที่เก่งๆดูเลเวลสูงๆอะไรอย่างเงี้ยมึงจะเล่นด้วยเพราะงั้นมันกลายเป็นว่ามันก็ไม่มีพื้นที่สำหรับคนมือใหม่แล้วอะเงี้ยพอมือใหม่เข้ามา อีกคนที่มันเก่งๆอยู่แล้วมันก็ออกอะไรเงี้ยพอเห็นเราร่วมทีมด้วยมันก็ออกเลยมันเหมือนแสดงความรังเกียจอะนะผมก็เลยมองว่าอ้าวอย่างนี้ก็ไม่มีพื้นที่สำหรับมือใหม่เลยงั้นกูก็ไม่เล่นละ อาจจะมองแบบไอ้นี่เกินไปนะครับแต่ว่ามันก็เป็นความคิด ที่ผมแบบรู้สึกว่ามันเบื่อบางทีมันเบื่อสังคมอยากถ้ามันมีแมตช์โซโล่ก็ดีครับ แต่โซโล่แบบโซโล่ทุกคนนะไม่ใช่แบบเรา solo in squad นะครับ คือ don't feel ไอใน Apex มันยังเป็น don't feel ใช่ไหมมันจะมีแค่ duo กับ trio ใช่ไหมสองโหมดนี้ คือถ้าอยากเล่นคนเดียวก็ต้องกด don't feel อะไรเงี้ยไม่เติม Solo in Squad ใน อ่า พับ จี ก็มีแล้วนะเห็นไหมมันมีแมตช์ที่แบบ Solo in Squad ก็มีครับโอ้โห คือแม่งคนที่เล่นต้องมั่นใจจริงๆครับ ผมเห็นพวกสตรีมเมอร์จะเอ่อจะเล่นแบบนี้กันบ่อย ลงคนเดียวแม่งเลยครับ ลุยแม่งทุกคนเลย ยิงมากี่ทีมกี่ทีมกูคนเดียวชนะหมดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห เกินไป เก่งเกินไปครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าแม่ง เวอร์เกินคือมันเก่งอ่ะคนเก่งก็มั่นใจนะครับว่ามันชนะได้แน่ ฝีมือครับ เดี๋ยวพอผมมาลุยคนเดียวมันก็จะเป็นแบบเนี้ยคือไม่ค่อยเจอไม่ค่อยปะทะใครเท่าไหร่ มันไม่เห็นน่ะมันไม่ใช่ไม่อยากปะทะแต่มันไม่เห็นครับ ไม่เห็นมีใครผ่านมาทางนี้เลย ผมก็วิ่งมาแบบในวงแล้วนะสังเกตเห็นไหมผมวิ่งในวงแบบไม่ได้กลัวตายนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จะเอาแชมป์อยู่แล้วครับเกมนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจจะมาเอาแชมป์ครับ มันผิดจากความตั้งใจจากเกมอื่นๆที่อย่างเกมที่แล้วอย่างเงี้ยที่ squad อ่ะ อันนั้นคือผมตั้งใจจะเอาแชมป์ด้วยมงกุฎจริงๆนะแต่มันยากนะครับมันไม่ได้กูตายก่อนคือถ้ากูยังอยู่รอดแล้วถือมงกุฎก็ก็ให้เพื่อนไปคิวอะไรพวกนั้นเราก็เป็นแชมป์ถือมงกุฎได้อยู่ แต่ว่าดันตายก่อนครับซวยครับอยู่ข้างหลังคนเดียวแล้วต้องปะทะสองคน แล้วเราเสือกใช้ไอ้ปืนถ้าเราถ้าผมเปลี่ยนเป็น เอส เอ็ม จี ตอนนั้นอาจจะชนะก็ได้ไงแต่ผมก็นั่งคิดอย่างเงี้ย ดันไอ้ตอนที่ปะทะเนี่ยเราไม่ได้ดูหรอกว่าเราถือปืนอะไรยิงแม่งไปก่อน ลนครับลน เนี่ยแล้วก็ดูดิระหว่างทางที่ผมเดินทางมานี่นะเหลือสิบสี่คนแล้วนะแล้วก็คิดดูว่าแล้วกูจะไปเอามงกุฎจากไหนวะถ้ากูไม่ได้ปะทะเนี่ย ไม่เห็นมีมงกุฎ drop เลยครับ ผมก็เลยคิดอยู่ว่าแม่งยากแล้วล่ะสำหรับเรานะ คงจะยากแล้วล่ะ ถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นแบบไม่หวังมงกุฎไปครับคือเล่นไปเรื่อยๆได้แชมป์เหมือนเมื่อก่อนน่ะเหมือนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีระบบมงกุฎนะนะ คือได้แชมป์ก็ดีดีใจอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นก็พอแล้วครับ บอกแล้วว่าเป็นแชมป์ก็ว่ายากแล้วนะต้องถือมงแล้วเป็นแชมป์แม่งยากกว่าเดิมอีก เป็นแชมป์เป็นแชมป์อย่างเดียวไม่มีความหมายนะครับ คุณจะต้องถือมงเป็นแชมป์ด้วยถึงจะมีความหมาย โอ้ย แล้วผมก็วิ่งไปสุดขอบ map เลยนะดูดิ ทั้งวิ่งทั้งสไลด์นะครับขอบ map ขอบเกาะแล้วนะเนี่ยขอบวงทางขวาก็เป็นน้ำแล้วครับ คือก็คิดอยู่ว่ามันก็คงไม่มีคนแล้วล่ะตรงนี้ สไลด์มันเท่ดีนะ แต่เพราะ skin นี้ด้วยแหละผมรู้สึกว่าตรงช่วงขามันเท่ดีครับ <laughs> ใส่เสื้อหนาๆบวมๆ มันเหมือนล็อกแมนอะ <laughs> เท่ดี เออตอนซีซั่นเจ็ดที่ผมเริ่มผมชอบ skin นี้มากๆเลยครับ คือใส่แต่ skin เนี้ย ถ้าย้อนกลับไปดูเก่าๆจะเห็นผมใส่ skin นี้เยอะ กับอีก skin หนึ่งคือโอเนซี่ ชุดขาวๆนั่นแหละชุดแฮมเบอร์เกอร์ เพราะว่าใส่แล้วมันโชคดีเฉยๆครับไม่ใช่อะไร จริงๆตอนที่ผมมองเห็น skin โอเนซี่อยู่ใน Battle Pass นะ tier เจ็ดสิบเจ็ดผมยังจำได้อยู่เลย อ่ะไม่แน่ใจแล้วว่าเจ็ดสิบเอ็ดหรือเจ็ดสิบเจ็ดนะครับแต่อยู่ในหลักเจ็ดสิบนี่แหละ แล้วผมมองว่าโอ้โห skin ทำไมมันดูห่วยแตกจังวะ คือ skin อย่างนี้อ่ะใน Battle Pass มันไม่ค่อยสวยนะครับในความประทับใจแรกเห็นแล้วมันไม่ค่อยสวย ก็เลยคิดว่าไม่ไม่ไม่มีค่าอะไรอ่ะได้มาก็คงอย่างนั้นแต่กลายเป็นว่า มันเป็นตัวนำโชคครับพอผมใส่ skin โอเนซี่แล้วมักจะทำ quest ที่มันยากๆหรืออะไรที่เรา หรือบาง quest ที่เราทำไม่ผ่านสักทีอ่ะแล้วเราพอเปลี่ยนเป็น skin โอเนซี่นะมันผ่านเลยทันทีครับ ก็เลยกลายเป็นแบบ หลายครั้งมากนะมันเกิดขึ้นหลายครั้งก็เลย เป็นตัวนำโชคไปครับ โอเนซี่ผมเลยจำได้จนถึงทุกวันนี้จำชื่อมันได้ด้วย ชุดสีขาวนะครับ เนี่ยทั้งเกมกูฆ่าไปสองคนไม่เจอใครอีกเลย ผมก็เลยพยายามนั่งฝอยเยอะๆหน่อยเพราะว่า <laughs> เนื้อเนื้อหาในเกมมันไม่มีอะไรนะครับ วิ่งรูทของแล้วถามว่าทำไมไม่ตัดออกถ้าตัดออก มันจะเหลือคลิปแค่ไม่กี่นาทีแล้วมันจะไม่มีอะไรเลยครับ มันจะเจอเห็นแค่ว่ายิงๆกันอย่างเดียวแล้วมันจะไม่ได้เห็นถึงความพยายามว่าก่อนที่จะมาถึงตรงเนี้ยมันมาได้ยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ผมรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เป็นพวกมือโปรมือเซียนที่จะมีช็อตเด็ดๆเยอะๆ แบบ เป็นแชมป์เยอะอะไรอย่างเงี้ย จะอย่างนั้นตัดออกแล้วมารวมๆกันก็ยังเป็นชั่วโมงอยู่ดีใช่ป่ะแต่เราไม่ค่อยมีช็อตเด็ดกีฬามัน เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีอะไรเราก็ต้องโชว์แบบนี้ไปก่อนครับ ผมชอบมานั่งดู แบบ full game อะตอนที่เราเล่นอะมันไปยังไงคิดอะไรยังไงไง เนี่ยก็นั่งซุ่มอยู่นอกวงครับ ระหว่างเดินทาง มองเห็นเขาสร้างยอดตึกยอดหอคอยอยู่ตรงโน้นไกลๆฮะ มองเห็นจากตรงนี้เลยเห็นนะแล้วเขายอดตึกเขาก็ร่วงลงมา เออผมก็เหลือหกคนแล้ว กำลังคิดเนี่ยตอนนั้นนะตอนที่เล่นไลฟ์อยู่เนี่ยคือผมแบบ แม่งมาถึงหกคนได้ยังไงกันวะ เราตั้งใจมาทำ quest ชัดๆครับ Victory Crown อะไรกูก็ไม่มีครับ มงกุฎไม่มีเลยครับเห็นป่ะ แล้วถ้าเกิดเราได้แชมป์ขึ้นมามันก็ไม่มีค่าอะไรอยู่ดีครับมันก็แค่ แค่แชมป์ธรรมดามันไม่ได้แชมป์มงกุฎอ่ะ เออ ก็เลยแบบเอ้าลองดูไปเรื่อยๆ <laughs> ก็ลองให้สุดดูครับ จะจบแบบไหนก็ก็ยังดีก็ดีทั้งนั้นนะครับอ่ะ จะตายจะแพ้จะแชมป์แบบไม่มีมงกุฎก็ได้หมดตอนเนี้ย ผมคิดอย่างนี้นะ เอาให้สุด เงียบ <laughs> ให้ผมพักคอหน่อย พูดไปเยอะชักเจ็บคอ เริ่มยิงแล้วเห็นป่ะเริ่มยิงแล้วผมก็เริ่มยิงด้วยมีคนทางขวายิงด้วยครับแสดงว่าอ่ะมีคนอยู่ใกล้ๆกูละ ต้องมองไปนิดนึงครับ คนไกลเขาไม่เห็นแล้วเนี่ยอยู่ข้างๆข้างหลังนี่แหละครับ น่าจะเล็ง sniper ใส่ใครอยู่สักคนก็ไม่รู้ ผมก็เริ่มบีบเข้าไปเรื่อยๆอ้าว กูจะทำยังไงวะเนี่ย ถ้าทางซ้ายทางขวาแบบนี้ไม่ดีครับ มีคนเดินวิ่งผ่านตัดหน้าไปครับ ผมพยายามไปมองว่าเป็นใครก็น่าจะเป็นคนที่ใช้ sniper ที่ยิงจากทางขวาเมื่อกี้ครับ เป็นไงโอ้โหวงมาละผมต้องเคลื่อนที่แล้ว นี่ไงเห็นละ ยิงจากข้างหลังครับ แต่เหมือนเขาไม่รู้ว่าโดนยิงจากข้างหลังเนี่ยเห็นไหมไม่รู้ครับ ก็เลยออกไปยิง ปะทะเลยครับ เพราะเราไม่ได้กะมาเอาแชมป์อยู่แล้วครับมันก็เลยไม่ค่อยซีเรียสอะไรเท่าไหร่ แต่วิ่งเข้าวงไว้ก่อน ตามแท็กติกครับ นี่อ่ะ เอส เอ็ม จี เห็นไหมคือประสิทธิภาพของ เอส เอ็ม จี อ้าว drop มงกุฎด้วยครับ เนี่ยผมไม่น่าไปใช้ shotgun ครับ เอส เอ็ม จี แต่แรกก็ได้แล้ว เกมที่มันผ่านมาก่อนหน้านี้ ที่ไม่ได้เป็นแชมป์อ่ะผมไปใช้ shotgun ดวลระยะประชิดอ่ะมันก็แพ้เขาครับยิงไม่ค่อยโดน เพราะงั้น เอส เอ็ม จี ไปเลยดีกว่า จะใช้ shotgun ให้โดนมันแรงก็จริงแต่มันต้องแม่นไงแต่ถ้ายิงไม่โดนแบบผมเนี่ยมันจะไม่มีความหมายอะไรเลยครับ เออกลายเป็นว่าได้มงกุฎมาซะงั้นครับผมก็เลยแบบไอ้กันกูเอาแชมป์เลยพยายามจะเอาชิปให้ได้ครับเหลือสามคนเองอ่ะ คือเรายิงเขาตายสองคนหรือเขาฆ่าก่อนสองคนแล้วเรายิง ก็ค่อย ก็ยังได้อยู่ครับแต่ดูเหมือนมีอีกคนหนึ่งอ่ะมันฉลาดครับมันก็คิดแบบผมนี่แหละเหมือนให้สองคนแม่งปะทะกันก่อนครับ ไอ้แม่งไปซุ่มเลยครับหายไปเลยเมื่อกี้ที่มันยิงยิงกันอยู่เมื่อกี้ แล้วผมก็ต้องมาดวลไก่เนี่ยที่เป็น sniper อ่ะซึ่งโชคดีชิบหายเลยเมื่อกี้ ถ้ามันเข้าหัวผมก็แตกไปแล้วครับ โอ้โห เนี่ย พอเจอกับพวก sniper มันก็เล่นยากหน่อยครับ ผมก็มือสั่นเลยนะตอนที่ดวลกับไอ้นี่นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าอีกคนนึงอยู่ที่ไหนผมเดาว่าน่าจะอยู่ในพุ่มไม้ครับ พอได้ยินเสียงพุ่มไม้มันเคลื่อนไหวอยู่มันฟุบฟับฟุบฟับอยู่ครับ เพราะงั้นผมจะประมาทไม่ได้ครับ เผลอๆ มันจะต้องโผล่มาจากพุ่มไม้อะไรเงี้ย ไม่กล้าแบบประมาท sniper ไม่ได้นะครับคือเขาเห็นหัวเรานิดเดียวเขายิงเข้าหัว นัดเดียวตายนะถ้าเข้าหัวนะครับ <coughs> ส่วนที่เราโผล่ออกไปมันจะเป็นหัวทุกครั้งไง เพราะงั้นถ้าเขาจะยิงโดนก็คือโดนหัวเราชัวร์ๆเขาปิดกั้นตัวเองแล้วเห็นไหมเขาไม่ปะทะแล้ว เขาเปิดรูว่ะมันเปิดรูรอเนี่ยแล้วโชคดีชิบแปงเลยครับ โอ้โหฆ่าได้ว่ะแล้วก็เหลือสองคน สุดท้ายครับ ผมมองมาข้างหลังอ้าวมาแล้วครับเนี่ยเห็นแล้ว แล้วก็ต้องยิงครับ เนี่ยแล้วถ้าผมเปลี่ยนเป็น เอส เอ็ม จี นะ มันชนะตั้งแต่แรกแล้วครับโชคดีสุดๆไปเลยที่แบบยังยังไม่ตายอ่ะตอนแรกผมคิดว่าต้องแพ้แน่ๆเลย เปลี่ยนไป shotgun ยังโชคดียิงโดนแบบเฉียวๆก็ชนะได้ครับ นี่ ชนะด้วยแชมป์มงกุฎครับเลือดผมเหลือยี่สิบห้าเองนะเหลือยี่สิบห้าเองนะถ้าย้อนดูเดี๋ยวย้อนดู เนี่ยยี่สิบห้าเองครับ คือเขาโดนอีกนัดหนึ่งเขายิงโดนอีกนัดหนึ่งผมตายแล้วครับ พอดีเปลี่ยนมาเป็น shotgun แล้วยิงโดนเขายังโชคดีครับ ถ้าผมใช้ shotgun แต่แรกก็จะแพ้เลยครับเพราะว่า ผมลองลองมาหลายรอบแล้ว ไอเกมที่แบบจบที่สองก็อย่างเงี้ยคือใช้ shotgun มั่นใจว่ายิงโดนเขาสักสามนัดก็น่าจะชนะได้ไม่ใช่ครับเขาใช้ เอส เอฟ จี สวนมาผมแพ้ครับ shotgun ยิงนานมากครับ ไม่รู้ต้องยิงกี่นัดอะมันถึงจะตายอะเบาแบบ คือมันมัน spread มันไกลเกินครับแล้วมันเขาเรียกอะไรมัน spread spread ก็คือกระจาย shotgun ลูกซองเนี่ยมันกระจายมากเกินไปครับจนเรียกว่าลูกปลายที่ไปโดนเขามันนิดเดียวมันก็เลยเบา อ่าประมาณนั้นครับ ก็เท่ากับว่า จบด้วยแชมป์แบบมีมงกุฎนะครับเป็นรอบที่สองนะครับ ต้องมาในโซโล่ถึงจะได้ครับไปเล่น squad หวังว่าคนอื่นจะพาไปเป็นแชมป์ก็พลาดแบบนั้นแหละครับอย่างที่เห็นครับ นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ